I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตาม บูบาก้าคามาร่าอดีตนักเตะเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเสริมทัพแทนที่จินี่วาไนดุม สโมสรลิเวอร์พูลครับยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวอีกครั้งเลยว่ากำลังเฝ้าติดตามดูฟอร์มของ บูบาก้าคามาร่าดาวเตะตัวเก่งของสโมสรมาร์เซย์ที่สามารถเล่นในทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับและเซนเตอร์แบ็กซึ่งนั่นทำให้เขาถูกมองว่าเป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นคล้ายคลึงกับทางฟาบินโญและนักเตะมีสไตล์การเล่นแบบนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีนักเตะคนใดที่สามารถเล่นได้และสามารถเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของฟาบินโญได้ในอนาคตถ้าหากเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บและพลาดลงสนาม โดยรายงานนี้มาจากนะครับกัชชูนิเมกาโตสื่อชื่อดังจากประเทศอิตาลีที่ได้จับลิเวอร์พูลมาเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะอีกครั้งโดยนักเตะที่ถูกจับเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในครั้งนี้ก็คือบูบาก้ากามาร่าตัวรับในวัย 21 ปีนะฮะดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุดอยู่ 21 ปี โดยก่อนหน้านี้นะครับในช่วงฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงว่าจะถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ดึงตัวไปร่วมทัพแต่สุดท้ายดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้นจริงและแม้ว่าคามาร่าเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นแต่ฟอร์มการเล่นของเขากลับมาร์เซย์ต้นสังกัดก็คือว่าฟอร์มดีมากๆโดยนับตั้งแต่ที่ตัวเขาขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของมาร์เซย์ครั้งแรกเมื่อปี 2016 จนถึงปัจจุบันกามาร่านะครับก็ได้ลงสนามช่วยทีมไปแล้วมากกว่า 100 นัดซึ่งนั่นแสดงเห็นว่าเขามีความสามารถและเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในทีมชุดใหญ่ตลอดเวลา โดยทางด้านกัชชูเดเมกาโตก็ได้อ้างต่อไปว่าในช่วงตลาดหน้าร้อนเมื่อฤดูกาลที่แล้วทั้งสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีต่างก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของบูบาก้ากามาร่าด้วยกันทั้งสิ้นโดยช่วงเวลานั้นทางเป๊ปกุลกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ยินดีที่ทุ่มเงินจำนวน 30 ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของเด็กหนุ่มชาวฝรั่งเศสรายนี้ แต่เวลานั้นนะครับทางมาเซไม่โอเคกับข้อเสนอดังกล่าวและในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังกลายเป็นทีมล่าสุดที่มีข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของ บูบาก้ากามาร่านั่นเพราะกองกลางรายนี้เหลือสัญญากับต้นสังกัดจนถึงปี 2022 เท่านั้นซึ่งแน่นอนทางสโมสรมาร์เซย์จำเป็นจะต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของนักเตะหรือไม่ก็ยอมปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมไปในช่วงตลาดเสมอนี้เลยเพราะหากรอไปจนถึงเดือนมกราคมนักเตะรายนี้จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในทันทีก็กรณีคล้ายๆกับจินี่ไวนัลดุมนั่นแหละครับและพวกเขาก็จะไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลย โดยคาดการณ์กันว่าทางมาเซนะฮะน่าจะยอมปล่อยกองกลางคนสำคัญของพวกเขาในราคาที่สุดถูกเพียงแค่ 18-20 ล้านปอนด์เท่านั้น เพราะพวกเขาไม่กล้าเสียนักเตะรายนี้ไปแบบฟรีๆด้วยเช่นเดียวกัน และด้วยเหตุผลที่เกี่ยวกับเรื่องสัญญาที่กำลังจะหมดลงของกามาร่าในช่วงจบฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรามีโอกาสที่ดีที่ได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมเทียบในราคาที่ถูกและประกอบกับการที่ทีมกำลังเสียเจนี่ ไวจ์นัลดุมออกจากสโมสรในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ก็ทำให้การเสริมทัพในแดนกลางก็มีชื่อของกามาร่าอีกคนที่มีราคาไม่แพงก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีในการแทนที่การขาดหายไปของเจนี่ ไวจ์นัลดุมเพราะต่อให้เขาณตอนนี้อายุยังน้อยแต่เขาน่าจะมีอนาคตที่ดีกับสโมสรอย่างแน่นอนเพราะสถิติการลงสนามในทีมชุดใหญ่ของมาร์เซย์เกิน100 นัดในลีกเอิงฝรั่งเศสประสบการณ์ของเขาได้เป็นอย่างดีนะฮะโอ้โห ชอบหรือเปล่าเลยครับสำหรับคนนี้แฟนๆไปหาดูฟอร์มได้นะครับสำหรับ กาบาร่าใน YouTube Channel นะฮะรับรองว่าจวดแน่นอน เหตุผลเข้าท่าอดีตแข้งนะตัวรุกที่ลิเวอร์พูลควรเซ็นดีกว่าไปทุ่มเงินซื้อเอ็มบัปเป้ โจเซ่ เอนริเก้นะครับแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลออกโรงแนะนำต้นสังกัดเก่าว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องทุ่มเงินมหาศาลโดยใช่เหตุไปกับดีลของคิเลียนเอ็มบัปเป้แต่ควรไปมองคนที่คุ้มค่ามากกว่าอย่างเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์จะดีกว่า ก่อนหน้านี้หงส์แดงตกเป็นข่าวผูกพันกับตัวรุกความเร็วสูงของปารีสแซงต์แชร์แมงรายนี้มานานหลายเดือน โดยที่ผ่านมานะครับรวมถึงสัญญาของเขากับทีมยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงก็กำลังจะหมดลงในปี 2022 นั่นทำให้มีโอกาสสูงที่เปแอสเชอาจจะต้องตัดใจรีบขายเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียตัวไปแบบฟรีๆอย่างไรก็ตามก็มีข่าวว่าปารีสได้ตั้งค่าตัวของดาวเตะของพวกเขาเอาไว้สูงถึง200 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ขณะที่เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์กำลังเนื้อหอมมากๆและเป็นนักเตะพรสวรรค์อีกรายของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แม้สัญญาจะเหลือกับทีมจนถึงปี 2024 แต่เขากำลังตกเป็นที่หมายตาของหลายทีมในยุโรปซึ่งเจ้าตัวก็มีสัญญาเงื่อนไขระบุในสัญญาเอาไว้ว่าเขาสามารถย้ายออกจากทีมได้ทันทีในปี 2022 หากทีมใดยอมจ่ายค่าตัวมากกว่า 75 ล้านยูโรอย่างไรก็ตามด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ทัพสีเหลืองประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักขาดทุนไปราวๆ 70 ล้านปอนด์แล้วจึงมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาอาจจะเลือกปล่อยตัวดาวยิงรายนี้ออกจากทีมด้วยค่าตัว 70-80 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เลย เทียบชั้นลิเวอร์พูลกูรูยกดิอาสเทียบฟันไดชี้นี่คือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ล็อบบี้ชาเวตอดีตนักเตะและกูรูชื่อดังออกมายกย่องให้รูเบน ดิอาสเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังเจ้าตัวทำงานนี้อย่างสุดยอดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว เซนเตอร์แบ็กชาวโปรตุเกสยิงประตูขึ้นนำเวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนที่จอห์นสโตนจะมาซัดประตูชัยให้กับทีมเรือใบสีฟ้าคว้า3คะแนนอันล้ำค่าด้วยชัยชนะ 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ล็อบบี้ชาเวกกล่าวถึงดิอาสว่าเป็นนักเตะที่ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญในเกมรับของเป๊ป กูเดล่าและเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเวลานี้ ผมคิดว่าซิตี้มีสิทธิ์ที่จะคว้า 4 แชมป์อีกครั้งในโอกาสนี้ ซึ่งต้องขอขอบคุณเกมรับของพวกเขาด้วย จอห์นสโตนและดิอาสนั้นโดดเด่นมากๆ คุณลองมองดูการป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลดูสิ ถ้าพวกเขาต้องเปลี่ยนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟอีกครั้ง มันจะเป็นคู่ที่ 19 จะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของทีม ผมคิดว่าดิอาสนั้นสร้างผลกระทบได้พอๆกับ หรืออาจจะไม่ได้ดีกว่าที่เวอร์กิล ฟานไดค์ที่ทำให้กับลิเวอร์พูลเขาแข็งแกร่งขึ้นมาโดยในทันที แต่วิธีการเล่นของเขานั้นทำให้นักเตะที่อยู่รอบตัวเขาเล่นได้ดีขึ้นมาด้วย ดูฟอร์มของฟูลแบ็กของซูอัลคันเซโลเป็นตัวอย่างก็เป็นได้สำหรับผมแล้วดิอาสกลายเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้ว ชาวเวทกล่าวทิ้งท้าย จบข่าวลีดยันเองไม่มีแผนขายราฟินญาให้กับหงส์แดง ลิเวอร์พูลซอเจอทางตันในการดึงตัวราฟินญาปีกชาวบราซิลจากอ้อมอกของลีดยูไนเต็ดคู่แข่งร่วมลีกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังทีมยุงทองไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวอยากได้ตัวปีกในวัย 24 ปีรายนี้ไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามล่าสุดเดอะมิเรอร์รายงานว่าทางบอร์ดบริหารของลีดยืนยันแล้วว่าพวกเขาจะเก็บราฟินญา ไปเป็นแกนหลักในการสร้างทีมต่อไป โดยไม่สนจะพิจารณาข้อเสนอใดๆทั้งสิ้นที่ถูกยื่นเข้ามา งานนี้จึงครับต้องการเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งตัวริมเส้นตัวรุกจริงๆ พวกเขาจำเป็นจะต้องเบนเป้าหมายไปหาคนอื่นๆแทน เพราะหากมองในแง่ของลีดที่เพิ่งเซ็นสัญญาราฟินญามาร่วมทีมด้วยค่าตัว 17 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ก่อน มีภาษีในการต่อรองมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด และถ้าพวกเขาจะขายก็ยังสามารถเรียกโขกราคาค่าตัวที่แพงมหาศาลได้อีกด้วยซึ่งนั่นก็คงเป็นไปไม่ได้ที่ลิเวอร์พูลจะยอมสู้นะฮะ สุดสูสีแฟนลิเวอร์พูลโหวตคาบักยืนหลังคู่กับฟามิโย เปิดผลโหวตลิเวอร์พูลนะครับเลือกใครระหว่างโอซันคาบักกับนาธาเนียลฟิลิปให้เป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับฟามิโยโดยเสียงเบียดชนะกันไม่ถึง 1% เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลย้ำออกมาว่าฟามิโยกองกลางสารพัดประโยชน์มีโอกาสที่จะกลับลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเชลซี หากฟามิโยกลับมาได้ลงสนามจะทำหน้าที่เซนเตอร์แบ็กแต่ปัญหาก็คือใครจะมาจับคู่ด้วย หลังจากที่เวอร์กิลฟานไดค์โจโกเมสโจเอลมาติปและจาร์ดานแฮนเดอร์สันต่างพากันบาดเจ็บไปหมด โดยนัดล่าสุดหงส์แดงบุกไปชนะเชฟฟิลด์ 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจเกนคล็อปกุนซือชาวเยอรมันส่งโอซานคาบักยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กร่วมกับนาธาเนียลฟิลิป ทำให้1ใน2คนนี้น่าจะมาจับคู่กับฟาบิโยที่จะลงดวลกับเชลซี ขณะที่เว็บไซต์ Empire of the Kop ก็ได้จัดแบบสำรวจแฟนบอลหงแดงผ่านทวิตเตอร์ว่าจะเลือกคาบักหรือฟิลิปลงมาจับคู่กับฟาบิโยก่อนที่จะโหวตจากกองเชียร์ราวๆ 3,000 คนออกมาอย่างสูสี โดยผลโหวตเลือกคาบัก 50.1% ขณะที่ฟิลิป ได้ไป 49.9% นะครับ อย่างไรก็ตามมีแฟนบอลไม่น้อยมองว่าทั้งคู่น่าจะเล่นร่วมกันได้ แล้วดันฟาบิโยกลับขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางเหมือนเดิม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ อย่าลืมนะฮะวันนี้เราร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังกันเชียร์ลิเวอร์พูลพบกับเชลซีนะฮะเพื่อ top four ของพวกเรา
Lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without your stories. They come from the heart, glue me together and tear me apart.